โอ้ โอ้ เฮีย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 
เฮ้ย
หมา
หมา
เออเฮียเฮียเฮีย
หมาไม่ใช่เหี้ย
ไม่ใช่เฮีย
หมา
อา
หมา
อาอาอีอีอาอีอาอาอาอีอาอี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อา
ไม่ต้องพูด4 5ไม่ต้องพูด 5 4หมา
อา อา อี
ห
ฮี่
มาฮี
อา อา ออมออม
ชอบเหรอ
ออม
ถ้าเจ้าชอบ งั้นฉัดเพชรฉัดแก้วไปกับพี่
พระเจ้าค่ะ
พี่จะจับม้าตัวนี้ให้เจ้าเอง
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่จับให้
อา
ชอบม้าก็ไม่บอก
พระไทยไม้ทาบจะจับม้าทองสิ่งที่ตัวน้องชอบนัก หากพระขยับ ก็คงจับไม่ยากทำเพื่อน้องรัก เรานี้
ถ้าเจ้า อยากได้มา พี่ จะจัดหามาให้ ถึงแม้จะยากสักแค่ไหน จะจับ มาให้เจ้าขี่
เจ้าฉัดเอ่ย ฉัดแก้วมีกรรมกันแล้วหรือไร ผมเกิดมาเป็นใบ เป็นกรรมชะไหน นอนี่ถ้าหากเรื่องจบ ลงเมื่อไร คุณจะรู้ว่าใบหรือดี
คือมันร้องเอกแล้ว มันร้อง3 รอบมาแล้วก่อนเนี้ย
กระหม่อมฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมเสด็จพี่
มันยังไงวะมันร้องไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงวะ
องค์ฉัตรชัยต้องการม้าตัวนั้นครับพี่น้อง มาเจอกันแล้วครับ
ช้าก่อน โพขวางหน้า เจ้าอาชาไหน ไปไหน ไม่ได้ตอนนี้
ระวังตัวให้เสด็จพี่
ไปอยู่กับเรา จะสุขีเจ้ายา เจ้าจะสุขี เอ่ยใคร ไปไหนไม่ได้ อย่าหนี
เจ้าอาชา มาหนุ่ม อย่าร้อนรุม อารมณ์ จะพาเจ้า ไปเชยชม ข้าจะไม่ข่มกดขี่
เจ้าฉัดเอ
โอ๋้ย
ยฉัดแก้วมีกรรมกันแล้วหรือไร
โอ้เสด็จพี่
โอ้
ผมเกิดมา เป็นใบ
เออ
เป็นกรรมชะไหน
เอา
นอนี่ถ้าหากเรื่องจบ ลงเมื่อไร
ว่าไง
คุณจะรู้ว่าใบหรือด
คนดูร้องได้แล้ว
ี
แม่ร้องได้แล้ว
โอ้โอ้
อะไร
อับอับโอ้ อับอับอา
ฮะก็คือกูถามตรงๆนะคือเรื่องนี้มึงมีกรเดียวใช่ไหม
สี่รอบแล้วเสด็จพี่
อ๋อ
ฮะ
สี่รอบแล้ว
สี่รอบแล้ว เข้าไปคุย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะว้าอี
นี่ถ้าเจ้าภาพเขาหาสว่างไม่ร้องยันตี 4เลยเนี่ย
ไปคุย
เรียกเป็นแมวไปเชียว
โอ้ยไอ้เหี้ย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 
จะไปอยู่กับข้า ถ้าเจ้าไม่ไปเราจะใช้บังกำลังบังคับเจ้า
พี่ระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
นี่เป็นม้าวิเศษครับองค์ฉัตรชัย นี่คือการจับม้าระหว่างพระเอกพี่พระเอกน้องผู้นำทีมงาน นี่คือลีลาการไร่รำ
ระวังตัวพระเจ้าเสด็จพี่
จับม้าทองนี้จะได้หรือไม่ เพราะนี่ไม่ใช่ม้าธรรมดาทั่วไปครับ เริ่มเชื่องแล้วครับนี่ แน่ แน่ เชื่องเชื่อง เล่นหัวได้ครับ เฮ้ย
แต่พี่พระเจ้าค่ะ
เต็มหลังเลยเนี่ย
เป็นไรพระเจ้าค่ะ
จัดการ
เดี๋ยวก็หม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เอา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 
จับให้ได้ ทำไม่ได้ชัดเพชร เอ้า
นี่
โอ้
ยาวไม่อยู่ครับ
โอ้ไอ้เอื้องไอ้เอื้อง
แรงมันเยอะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ ลูก
ให้ดู
เฮ้ยโอ้โอ้อะ
เอากูจะดูมึง โอ้โหว่าเราโง่ซะด้วย
ดูเชิงก่อนครับนี่
เฮ้ยมันสายตู่ทำไมวะ
ถ้าไม่มีบุญพอจับม้าตัวนี้ไม่ได้หรอกครับพี่น้อง
แจ๋วดีมาก
เก่งมากขัดแก้ว
เก่งมากฉัตรแก้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ
โอ้
้ เออ ฉัตรแก้วอาการเป็นยังไงไหนบอกพี่สิ
F R O
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเรียกว่าเข้าเป้าครับพี่น้อง
เจ็บอะไรของมึงเนี่ยไป
เอาเฮ้
ไอ้จวนลูกรัก
ครับพ่อ
วันนี้เราออกมาล่าสัตว์ แม้แต่มดทั้งตัวพ่อยังไม่เจอเลยลูก
ไม่ใช่ถามว่าทำไมไม่หาแก้งหากวางครับพ่อ
ไม่จะหาทำไมแกล้งกวางกับพ่อหาไม่เจอหรือว่าเรามาดิเราลงมาดิเฮ้ย
ในขณะนั้นเองม้าทองมันออกมาขนองครับ เฮ้ยเอา
แม่งเอ้ยยัง
โอ้โหพยศครับ
ไอ้จวน
เริ่มตกมัน
ไร
ตัวอะไรวะ
แล้วครับม้าตัวนี้
ฮะ
ตัวอะไร
พ่อมึงมั้ง
เฮ้ย
มึงก็ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้จวน
ฮะ
หมาทองนี่หว่า
ม้าทอง
อ่ะ
อุ้ยพ่อ เบาๆเดี๋ยวมาเห็น
ตัวนี้พยศตัวนี้พยศ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันเห็นแล้วชิบหายเลยแล้วพ่อ
มึงไม่ต้องกลัว
เออ
มึงอยู่กับพ่อ รับ ไอ้จวนเงียบไว้
เฉยหน้า
ไอ้จวน
ฮะ
ทำตัวนิ่งๆอย่าลุกดิ
เออนิ่งแล้ว ลุกไม่ลุกลิกหรอก
ลุกดิเดี๋ยวมันรู้
โอเค
เดี๋ยวมันรู้ตัว
เออ
มึงทำตัวนิ่งๆเหมือนพ่อ แจ๋วเลย ไอ้จวน
ครับพ่อ
ฝนตกแล้ววะ
ตกที่ไหนตกฉันไม่ตก
ที่ตรงพ่อตก
จริงเหรอ
จริง
ตกจริงหรือเปล่าแกลองชิมดูฝนอะไร
ไอ้จวน
อะ
เข็มจริงวะ
ฝนเหรอ
เยี่ยว เฮ้ย
อะไรพ่อ
เยี่ยวมาดีวะเฮ้ยไอ้จวน นี่หมาออกมาดีวะ
พ่ออย่าจับเลยม้าตัวนี้ตาไม่มีเลยพ่อ
ไอ้จวน
ฮะ
ม้าตัวนี้สวยเว้ย
เหรอ
สะโอดสะองหุ่นดี ไอ้จวน
นะ
มึงฟังพ่อนะ
ไปหนึ่งพ่อไปหยุด
ม้ามันหอบแล้ว
คุยพ่อ
ถ้ามึงจับม้าตัวนี้ได้นะไอ้จวน มึงกับพ่อสบายไปทั้งชีวิต
ไอ้พ่อไอ้ ฮือนี่เสียงม้าเหรอม้าเสียงเงี้ยเหรอพ่อ
ม้ามันหอบ
อ๋อเหรอ
ม้ามันไม่ค่อยได้ออกกำลัง มาตื่นที2 ทุ่ม
จริงเหรอ ม้านอนเยอะเหรอ
มันเยอะดิ
เอาไงอะ
ไอ้จวน
ฮะ
มึงไปหาย่ามา
หาย่า
เอามาล่อมาแล้วก็จับมาให้พ่อ
ตายหาไปแล้วนะย่าเราอะ
มันคนละย่าไอ้ที่ไผ่ไม่ได้ย่าที่วัวควายกิน
อ๋อเหรออ๋อเนี่ยเตรียมมากัญชาได้ไหม
เดี๋ยวมาดี
เตรียมมาแล้วอ่ะ
ไอ้จวนมึงไปจับก่อนเลย
อะไรมึงไม่จับเองอ่ะ
โอ้ไอ้จวนพ่อมึงม้าตัวนี้ม้าแค่นี้ไม่ถึงมือพ่อหรอกลูก
เมื่อกี้ไม่เห็นแล้วมันทำอะไรกูบ้างอ่ะ
มึงแล้วมันก็ทำกู มึงไปจับก่อนเลย ถ้ามึงจับไม่ได้เดี๋ยวพ่อจับเอง
จริงอ่ะเดี๋ยวจับเลยเอาไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
เฮ้ย
ไปทำไมเนี่ยตกใจเลย
จัดการ
ผมจับเองพ่อ
อ่ะ นี่ ไอ้จวนสู้ได้เว้ย หมาโอป้า แจ๋วไอ้จวนแจ๋วนี่
พรานป่าต้องมีของดีติดตัวครับ นี่
โอ้โหนี่มึงลำยันตีเลยจวน
ทำไม่แน่เป็นพรานไม่ได้ฮะ
ลำถอยหลังลำ แจ๋วลูกแจ๋วไว้ลูก ต้องอย่างนั้น การจับม้ามันต้องมีเชิงไว้ลูกแจ๋วนี่ลำยันตีนแจ๋วไว้โอ้โหไอ้จวนลูกรักของพ่อ กูไม่รักมึงกูจะไปรักใครไว้จวน โอ้โหกูรักมึงคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยแจ๋วลูกแจ๋วแจ๋วแจ๋วรอไว้ลูกรอไว้เฮ้ย สุดยอดไอ้จวนลูกรัก แจ๋ว ปั๊บปั๊บปั๊บไอ้จวนรอไว้ละจวนรอไว้จวนรอไว้เฮ้ย สุดยอดลูก ต้องอย่างนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บไอ้จวนแจ๋วแจ๋วลูกลูกรอไว้ เฮ้ย
อย่ามาถีบ
โถ่ไอ้โง่
พ่อมาถีบ
กูรู้แล้วกูเห็นแล้ว มึงนี่ไม่โง่จริงไอ้จวน
เอ้า
เสียแรงที่เป็นลูกกู
มึงเก่งมากมึงจับเองไหม
มึงท้าใคร
ท้ามึงอ่ะ
มึงดูกู
กูจะดูมึง
ถ้ากูจับไม่ได้ให้มึงถีบหน้ากูเลยจวน
กูถีบก่อนเลยได้ไหม
ไม่ต้องเสือกมึงรอดูกูก่อน
เอา มึงจับให้ได้นะ
มาดูในพรานใหญ่กันบ้างครับ ล่าสัตว์มาแล้ว40 ปี ไม่พลาดแน่นอนครับ แน่
พ่อใครสอนมึงลำ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮิฮิฮิจะอี
พ่อแม่มึงลำแต่ช่วงล่างวะ พ่อกูว่ามึงเน้นลำมากนะ มึงจับไหม จ้าจ้าเออกูรอดูอยู่เออจ้า
เนี่ยโอ้โห
โอ้ย แม่งไม่โดนถีบด้วย พ่อของจริงว่ะ ไม่เจ๋งว่ะพ่อ เก่งๆว่ะ
เนี่ย
โอ้ ยพ่อสุดยอดว่ะยอมอันนี้ยอมเลย ทำได้ไงวะเก่งว่ะ จะล่อแจ๋วว่ะแจ๋วอ่ะ
รอให้หมามันงง
โอเค อ่ะแจ๋ว อ่ะจ้า ไอ้เหี้ยโดนม้าโขก
งงอะงงอะงงในงง
เอาไงพ่อ
ไอ้จวน
ฮะ
ม้าตัวนี้มันพยศมา
อ่ะ
เราสองคนถ้าเอาได้หรอเขาไม่มีโอกาสที่จับม้าตัวนี้นะ
ทำยังไง
ถ้างั้น มึงทำวัว ดักล่อม้าเลย
ดักไว้
อ่ะ
พอม้ามาปุ๊บ
มึงดึงเลย
ติดบ่วงดึงเลย
เดี๋ยวพ่อจะไปล่อม้ามาเองโอเค
โอเคตกลง
ยังไม่มีใครสามารถจับม้าทองนี้ได้
ไอ้จวน